ตลาดลานดอกจานอำเภอเขมราฐตลาดพื้นบ้านพี่น้องของแปลกๆมีหลายของป่าของดง ของน้ำโขงก็มีตลาดลานดอกจานทุกๆวันตั้งแต่เช้า ถึงหกโมงห้าโมงแลง เป็นประจำทุกๆมื้อ ปลาโขงปลาโขงโอ้ยปลาข้าวใหญ่ ปลาข้าวใหญ่ ปลาโขง เขียดอีโมเต้นดงแดงดงแดง เขียดอีโมเต้นดงแดงดงแดง ว้าว ผัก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  อยู่ตลาดลานดอกจานฝั่งโขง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  คนกำลังเข้ามา